ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ครับผมวันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ และวันนี้เราอยู่กับลูกพี่ Arishem นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดใบใหม่ที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกสนุกมากๆเลยแหละ แล้วก็มันสุดๆไปเลย อีกฝ่ายอ่านไม่ออกแน่นอนว่าเราจะเล่นอะไร เพราะว่าเรายังอ่านตัวเองไม่ออกเลยว่าเราจะมีอะไรให้เล่นนะฮะตัววันนี้ฮะ เราอยู่กับ deck Arishem EVO นั่นเอง สาเหตุที่เลือกเป็นแพ็กเกจ High Evo มาก็เพราะว่า Arishem มีการบวก Energy ให้เรานะครับทำให้เราสามารถมี Energy เหลือได้ง่ายขึ้นนะ High Evo อยากจะเหลือจี้อยู่แล้ว การมีจี้เยอะก็ดีกับ High Evo ด้วยนั่นเอง ขอเรียกแนะนำการ์ดกันก่อนนะครับ Sunspot ถ้าผมใส่มากินจี้เหลือนะทำให้เราเอา value จากจี้ที่เหลือมาลงที่เขาได้เขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ Magic เปิด Limbo เกมนี้มี 7 turn นะผม High Evo เป็นแพ็กเกจที่เล่น 7 turn เก่งมากๆ เพราะว่าเขาจะมีจี้ค่อนข้างเยอะ เล่นทิ้งเป็นชีฮักอินฟินอตได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อมาเป็นโคสันครับถามว่าทำไมถึงเลือกโคสันมานะ เพราะว่าถ้าโคสันขึ้นมือแรกเนี่ยอย่างน้อย turn 2เรามีการ์ดให้เล่นแล้วคือโคสันใช่ไหมแล้วโคสันจะเสกการ์ด4 5จี้มาเนี่ยทำให้เราพอมีของเล่นต่อไปได้นะครับ แม้ว่ามือเราจะแย่ก็ตามโคสันเขาจะเสกของเล่นมาให้เราได้ เพราะว่าเขา fix ว่า4กับ5จี้อยู่แล้วนั่นเองนะเล่นต่อกันได้เลย3 4 5ฮะ ต่อมาไซคอปครับผม ถ้ามีความสามารถเนี่ยถ้ามีจี้เหลือเขาจะยิงพลัง2จี้ก็พลัง-2ทำให้เราแบบเอา value จากเขาได้ง่ายขึ้นนะเราเล่น turn 2ได้เลยนะ ต่อมาไฮวอฟใส่มาเพื่อ trigger ความสามารถของการ์ดเหล่านี้นั่นเอง ต่อมาติงครับผมลงไปจะสุ่มพลัง-1ให้3ใบครับ ก็ใส่มาเอา power แหละ value ค่อย9นะก็เยอะอยู่ดี ต่อมาเซอร์ซี่ครับเป็น 57 นะจะสุ่มเพิ่ม cost ของการ์ดที่เราลงไปทั้งหมดเลย ถ้าบนบอร์ดเรามีแบบนะเมจิกมีโคสันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น cost 4ได้นะ ซึ่งสองใบนี้เราใช้ประโยชน์จากความสามารถเปิดตัวอยู่แล้วทำให้เซอร์ซี่เปลี่ยน2คนนี้ได้สบายๆ หรือว่าเปลี่ยนจากการ์ดใบอื่นก็ได้ที่ Arishem เสกมาเนี่ยไม่ค่อยดีเราก็ใช้เซอร์ซี่เปลี่ยนไปเลย หรือเซอร์ซี่ใส่มาแก้ deck junk ได้นะครับ ต่อมาเป็นพี่บ๊อบครับผมกิน deck แล้วก็บวกพลังให้นะ ซึ่ง deck นี้เรามีการ์ดเยอะอยู่แล้วพี่บ๊อบตัวใหญ่แน่นอน ต่อมาชีห้าครับผมเอาไว้เหลือจี้แล้วก็เล่นได้10 power ครับ combo กับ Infinaut ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องเปิด Limbo เลย turn 5เราผ่าน turn ไปอ่ะเรามี6จี้อยู่แล้วไงทำให้ turn 6เนี่ยเราเล่นชีฮัก Infinaut ได้ชิวๆ ต่อมาเป็นฮักผมถ้าเรามีความสามารถแล้วเนี่ยถ้าเราเหลือจี้จะเพิ่มพลังฮัก2แต่ต้องอยู่บนมือหรืออยู่บนบอร์ดนะฮะ ก็อย่างน้อยฮักเป็น14หรือ16ก็เก่งแล้วนะเล่นไปได้เลยครับ ต่อมา Infinaut ถ้าผมเอาไปเซอร์ไพรส์นะฮะ20 power หนักๆ combo กับชีฮักได้ค่อนข้างดี ไปสุดท้ายลูกพี่ Arishem ครับเพิ่มจี้สูงสุด1หน่วยแล้วก็บวกการ์ด12ใบครับสุ่มเข้าไป deck ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอ่าน deck เราไม่ออกเราก็อ่าน deck เราไม่ออกเหมือนกันนะผมแต่จะแพ้ดาร์คฮอกแน่นอนอันนี้รับประกัน confirm ผมโดนไปแล้วนะ เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย
จงดูพลังเนรมิตของข้า
มากันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกเลยครับ เป็น Stark Tower เอาผ่านนะ turn 3เรามีโคสัน 4-5 มีของเล่นแน่ๆ อย่างนี้เราอุ่นใจได้อยู่ เขาเป็น Arishem เหมือนกันนะ เปิดมาด้วยเจฟเลย ตรงกลางเป็นนิวยอร์ก เราเล่น agent โคสันอยู่แล้วปะ เอา 4-5G มาเล่นก่อนนะ เป็น Quicksilver ครับ Arishem เสกมาแน่ๆ ล็อกจอหู ซึมแม่ล็อกจอ เราได้ Juggernaut ไง ผมน่าจะ Juggernaut แหละ คิดว่านะ ให้เขาไม่ได้ buff จาก Stark Tower เผื่อเขาเล่นตรงกลางในตรงนี้ ตรงกลางเป็นนิวยอร์กอ้าว เขาผ่านเฉยเลย ไม่เป็นไร โคสันนี้แล้ว ตอนนี้ Legion เนาะ Legion ดีกว่าครับ ให้เขาคิดว่าเกมนี้มีนิวยอร์กแต่ว่า ไม่มีนะนิวยอร์ก ครับ Professor X ครับ ปิดไปเลยนะ ปิดไปก็ได้ครับผมไม่แคร์เท่าไหร่ เราจะกลัวแค่ชางชีหรือเปล่า ตรงนี้ อ่ะฮักไปเลยครับ เราชนะขวาไม่ได้อยู่แล้วนะเราโดน surprise Professor X turn 4อ่ะ ค่อนข้างยาก แต่ตรงกลางถ้าเราโดนชางชีจริงๆเรามี Juggernaut อีกใบ
จงกลับมา
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
เรามี Juggernaut
เหล่าสมุนของข้า
ผลักชางชีออกไปได้
ทุกอย่างพร้อมแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้ว
เพราะว่า value ตอนนี้คือบอร์ดเรานำแบบเยอะมาก Juggernaut แน่ๆครับ กลัวชางชีฮะ ส่วนอีกใบหนึ่ง เอา body ก็ตึงแหละ ตรงกลางชนะอยู่แล้ว ทางซ้ายมีติงอีก คิดว่าไหวนะ value เราแบบ นำแบบล้นๆเลยอะ ไปครับ ถ้าเราไม่กลัวชางชีผมเล่นบล็อกไปแล้วนะ นี่เรียบร้อย GG ครับผม
ชัยชนะ
ดูพลังเนรมิตของข้า
มาครับผมในเกมนี้ เปิด location แรกก็เป็น The Hub ให้การ์ด1ใบเป็นเควก เล่นได้เลยนะครับ เล่นเลยก็ได้ tempo ไปก่อนนะ turn 3เรามีโคสัน turn 4มีไฮอีโวหรือว่าการ์ดที่เสกมาจากโคสันด้วยนะครับ นับแล้วว่ามือเรามีของให้เล่นตลอด ค่อนข้างสบายใจได้ครับเกมนี้ ขึ้นอยู่กับว่าการ์ดที่เราได้มาเนี่ย จะดีแค่ไหนนะ อยู่แค่ตรงนั้นแล้วครับ ฝ่ายเปิดมาเป็น White Widow ยิง Widow Kiss มา1ใบครับ ก็ Quake สลับ location ไม่มีผลอะไรนะ ตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้ location อยู่ดี ออกมาครับเป็นแลบชูรี่
น่าแปลกใช่ไหม
น่าเล่นโคสันไปก่อนนะ อย่างไว้เอา value โอ้โหและ Gladiator value เขาหนักกว่าเราเยอะเลยครับ เรียกว่า Arishem เขาเทพจัดบอกเลย ทั้ง White Widow ทั้ง Gladiator เป็นการ์ดที่เก่งนะ แล้วเราเจอแอตติลันนะตรงนี้ ถ้างั้นผม Gambit ปะ แล้วก็บอกพี่ Gambit ยิง Gladiator ให้หน่อย เพราะสุดท้ายแอตติลันสับ การ์ดเรา3ใบเขาได้กูแล้วอะทิ้งไปสักใบไม่เป็นไรหรอก แทนเดิมจากเล่นโปรเฟเซก็ เสียดายนะไม่เป็นไร เป็นมิราครับ แล้วก็ไททาเนีย ยิง Gladiator ได้ไหมพี่ Gambit แย่สุดคือยิง White Widow อะ ลองลงมาก็มิราจไม่เอา บะเรียบร้อยพูดปุ๊บไปปั๊บ ไม่เป็นไร มีเมดูซ่ามีฮักแล้วก็ชีฮัก โห เล่นได้แค่เมดูซ่ากับชีฮักเลยอะ ผมไม่อยากเล่นทางขวาเท่าไหร่นะ เพราะว่า เล่นทางขวาเนี่ย ไททาเนียกระโดดมาฝั่งเราแล้วมันเต็ม ผมเล่นไปที่ตรงกลางดีกว่า เขาเล่นมาเป็น Werewolf by Night ครับ เทอร์นี้น่าจะเล่นฮักแหละ ฮักซ้ายไหม เราไม่น่าจะสู้ขวาเท่าไหร่ เราเจอไททาเนียโดดไปโดดมา ถ้าเราเล่นไปไททาเนียโดดฝั่งเขาถ้าเขาเล่นปุ๊บโดดฝั่งเราแล้วมันเต็มเลยนะ คิดว่ายากเกินไปครับเล่นฮักกลางดีกว่าไหม ฮักกลางเสี่ยงตรงที่โดนชางชีได้ มีเคลนึงคือแค่เมดูซ่ากับไฮอีโวไปก่อนน่ะ ได้ไหม อ่ะเมดูซ่าไฮอีโวแล้วกัน เขาผ่านเล่นอินฟินอร์หรือเปล่า ทำไมถึงผ่าน ไม่รู้แฮะ อินฟินอร์ชีฮักเหรอ เรารู้แค่ว่า deck เขามีแค่มิลาแต่ตอนเนี้ย ผมฮักปะ เขาอินฟินอร์ขวาเขาก็เหลือแค่ชีฮักอีกหนึ่งที่ใช่ไหม ชีฮักซ้ายไหมชีฮักไหนเขาก็ชนะนะ ถ้าจะให้พูดแล้ว ยากอยู่นะ แต่ไปดูได้ครับอยากรู้ไปดูนะ เล่นกลางกับซ้ายถ้าอย่างนั้นครับเล่นอะไรเลย เอาเส้นดูมครับ อีกใบหนึ่งล่ะ เป็นชีฮักครับ แล้วว่าเกมนี้ เป็นชัยชนะของเรานะครับผม GG ครับ
ชัยชนะ จงดูพลังเนรมิตของข้า
มาดูกันที่เกมนี้ครับแล้วเปิดมือได้มอร์เบียสแล้วเป็นซาเวตแลนด์ จริงมอร์เบียสไม่ต้องเล่นก็ได้อะ ผมผ่านแล้วกัน เราไม่มีการลด ละไม่มีการทิ้ง discard ไม่มีการ discard The Nexus ครับ ผ่าน อันนี้คือกรณีที่มือแย่นะ จะเป็นภาพนี้แหละ ใช่ โอ้ เล่นไซคอบไปก่อนได้นะได้รถปิ้ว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  ทิ้งปิ้วปิ้วไปก่อน ค่อนข้างดี turn นี้เราเล่นอะไรดีบลู Marvel ได้อยู่ ผมอยากให้เหลือจีให้ไซคอบยิงปิ้วปิ้วอ่ะ แต่บลู Marvel ก็ดีอ่ะ นะบลู Marvel แล้วกันครับ เผื่อเราโดนเปลี่ยนเน็กซัสนะอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ เลกาเดียนครับพุ่งมาที่ไซคลอปสโนกาครับ ซ้ายเขาตันแล้วตรงกลางเขาเหลือใบเดียวนะ ผมก็ด็อกออกเลยดิ ดึงมาให้เต็มนะแต่สุดท้ายปิดด้วยบ๊อบก็น่าจะใหญ่กว่าแล้วนะ คิดว่านะครับ เราเล่นบ๊อบกับชีฮักคู่กันได้นะแต่สุดท้าย เฮ้ยไม่ได้ได้ก็แย่แล้ว โอ้เป็นมิสซาเวลครับ แล้วก็เคเบิลจั่วไปหนึ่ง งั้นออกไงดึงมาไง เป็นทางด้านของแองเจล่า เรียบร้อยนะ น่าจะไหวคิวเกมนี้เรียบร้อย GG ครับ
ชัยชนะ จงดูพลังเนรมิตของข้า
มากันที่เกมนี้ครับ เปิดโลแรกออกมาเลยครับเป็นเฮลวิเชนครับจั่วดอกหนึ่งซึ่งเราได้ซันสปอตของเรานี่แหละเล่นไปเลยครับ จัดว่าแจ่ม เฮลวิเชนมาช่วยเราจั่วครับ เขาเล่นมาเป็นเคเบิลครับจั่วเด้งเราไปหนึ่งทีครับเป็น Arishem เหมือนกัน ตึกไทรสเกเรียนครับ น่าจะเล่นเมจิกอยู่ดีนะ ดาเคนมันเต็มมือไม่อยากเล่นเท่าไหร่ เป็นแค่เดอะแม็กซิมัสครับโจยอีก โอเค คนหน้าน่าจะเล่นไซคอป ไปครับไซคอปซ้ายนะมี2ใบพอดี ยิงปิ้วๆไปก่อน แบ็คแพนเทอร์ครับ ปิ้วปิ้วทางซ้ายสู้ยากพอสมควรนะ ยากจัด หาอีโวแล้วกันเนาะ ทำได้แค่นี้ครับ แล้วก็ปล่อยไซคอปปิ้วๆไป ฝ่ายเล่นเป็นโคสันครับ กับอะไรเอ่ย เซเบอร์ทูธ แวลูเราสู้เขาไม่ค่อยได้ตอนนี้เพราะเขาตั้งควินเจ็ตมาก่อนนะ เซอร์ซี่เหรอ ผมเล่นบ๊อบได้แล้วก็อยากเล่นบ๊อบด้วย หรือเราเล่นลีเจียน ที่ลิมโบ ก็ได้นะ โลเคชั่น บอร์ดเขาใกล้เต็มแล้ว เรายื้อ turn เพิ่มก็ได้ครับ แมกนีโต้ครับ
เรา
ดึง drop 3มาตรงกลาง
คืออนาคต
ให้ปิ้วๆตรงกลางแทนเลยครับ โอเคเราเปลี่ยน3โลไปลิมโบไปเลย ปิ้วปิ้วไป อย่างน้อยเราไม่โดนปิดลิมโบแหละแล้วก็บล็อกซ้ายนะเอา power สู้ เหลือ energy 1ให้ไซคอปปิ้วปิ้วได้แต่สปอร์ตโตได้อีก1ขอเล่นเป็นด็อกเตอร์ออกโตพุสครับ ดึงมาเป็นชาน่า อย่างนี้ตรงกลางเราหมดสิทธิ์ชนะแล้วนะ ฟับ โอเคทางขวามีมาเธอร์ค่อนข้างดี ขึ้นอยู่กับว่าเราจะโดนชางชีหรือเปล่าใช่ไหม คิดว่าเราโดนชางชีไหมครับ มันยากตรงนั้นแหละ ถ้าเราโดนชางชีทางซ้ายเราหายไป20ทางซ้ายเขาจะเป็น16เราขาดเท่าไหร่อ่ะขาดเยอะมากขาด9อ่ะ ซึ่งยากนะ ถ้าเราโดนชางชี เรียกได้ว่าแพ้ชางชีทุกกรณีเลย ตรงกลางเราก็หมดสิทธิชนะแล้วเพราะว่าโดนด็อกเตอร์ออกโตพุสนะ เรายิงอีก2เปรี้ยวๆเขาก็เป็น18เขาไม่ต้องเล่นกลางก็ได้ด้วยซ้ำครับ นอกจากว่าบนมือเรามีบัวเวลซึ่งไม่มีไง จริงเรามีแค่เพลงนี้ปะ ทางซ้ายโดนชางชีคือจบ การที่เขาไม่ snap เนี่ย เขากลัวเราหนีปะ หรือเราจะคิดว่า deck มันใหญ่เขาไม่มีชางชีหรอก ใช่ deck เขาใหญ่ไม่มีชางชีหรอก แล้วไม่มีนะทางซ้าย แล้วเซอร์ซี่ครับอีโวครับเป็น Living Tribunal อ้าวอันนี้ดีไหมเนี่ย ไม่เป็นฮาวอกก็ใหญ่อยู่นะ เป็นนิกฟูรี่ครับ
ครั้งนี้พวกเขาส่งใครมาเน่ะ
ถูก Living Tribunal เสก win หรือเปล่าตรงนี้ เอ้า โอเค ชนะครับผมเกือบไปแล้ว Living Tribunal มาทำให้โลก GG ครับผม
ชัยชนะ ดูพลังเนรมิตของข้า
สองคนนี้นะเขาชอบแย่งว่าใครเปิดก่อนทุกรอบเลย แต่ผมเห็น Arishem เปิดก่อนบ่อยนะ ทางซ้ายเป็นวอร์เมียแล้วมือเราตอนนี้ค่อนข้างแย่ครับ ใช่แย่มากๆเล่นได้ turn 3เลยอะ ขอของเล่นสัก1ใบได้ไหมครับ turn หน้า อีกฝ่ายผ่านเหมือนกันอีกฝ่ายเป็น Arishem เหมือนกันด้วย น่าใส่ดาร์คฮอคมาเนี่ย บีสเหรอ บีสไปที่วอร์เมียปะ เคลียร์วอร์เมียไปก่อน turn หน้าเล่นไฮอีโวอย่างเดียวอะ เพราะเล่นติงไม่ดีเท่าไหร่นะ วูล์ฟเวอรีนโอ้ไม่มาโอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยอะเล่นไฮอีโวไปก่อนแล้วกันครับ ฝ่ายเปิดมาเป็นนิกฟูรี่
ผมยังคงเชื่อมั่นในฮีโร่
แปลว่าเขาเป็นโลกิได้นะ บนมือเขาน่าจะมีโลกิอยู่ ผมเล่นติงตรงไหนดี เฮ้ยต้องเล่นอะ เล่นกลางแล้วกัน เธอหน้าหักขวา เล่นติงขวาก็ได้แหละแต่เผื่อฟุกเขาเปิดตรงกลางไงเราได้ ลบพลังอีกเบิ่มๆ เธอนี้เขาจะผ่านไหมไม่น่าปะ มี 5G แล้วนะต้องเล่นบ้างนะ Turn หน้าเราฮักขวาใช่ไหม turn ต่อไปเราดูมกลางได้เลยชิวๆนี่เขาเล่นกลางจริง เดบลี่ครับโอ้โหเราดูไม่ได้อย่างนี้
ได้เวลาบดให้ละเอียด
บทให้ละเอียดครับ อ้าว อ้าว ฮะ เมื่อกี้ผมเปิดหลังไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมติงไม่ลบ power เขาอะอ๋อ <laughs> อันนี้ติงจาก Arishem เมื่อกี้ติงของผม จะบทให้ละเอียดอะไรล่ะ <laughs> อันนี้วิเพย์นะฮะก่อนจะเล่นดูนะว่ามันมาจากไหนอ่ะ โอ้โห แล้วแซสฟอร์เลยครับแล้วเจอฮักทุบให้แหลกไง เรียบร้อยขวาเรานำแล้ว ส่วนทางซ้ายนั้น เขาเล่นไม่ได้เพราะติดวอร์เมียหนึ่งที ผมเล็งไว้ที่เจนฟอสเตอร์นะฮะ และเราเปิดก่อนด้วยใช่ไหม ใช่เราสลับวอร์เมียมากลางได้นะแกล้งเขา ถึงจะไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ก็เถอะ แต่แกล้งเขาได้ ไป เรียบร้อยยอมถอย GG ครับ
ชัยชนะ